หมอใจดีค่ะ น่ารัก แล้วก็ตอนที่ทำเนี่ยก็คือไม่เจ็บเลย ให้ร้อยคะแนนเลยค่ะ
ให้ร้อยคะแนน
คลินิกสะอาดนะคะ แล้วก็ดูแลดี ต้อนรับดี แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิก่อนเข้ามา มีมาตรการต่างๆที่ดี วันนี้มาทำทรีทเมนต์ค่ะ หลังจากที่ดูดไขมันหมอใจดีค่ะ น่ารัก แล้วก็ตอนที่ทำเนี่ยก็คือไม่เจ็บเลย ให้ร้อยคะแนนเลยค่ะ
ให้ร้อยคะแนน
ให้ให้ร้อยหนึ่งเหมือนกันค่ะ บรรยากาศก็สงบไม่ไม่ได้วุ่นวายค่ะ ก็จะเป็นสัดส่วนส่วนไหนส่วนนั้น แล้วก็สะอาดสวยงาม ใครที่จะเข้ามาทำเกี่ยวกับรูปร่างที่ดีขึ้น ก็จะเป็นในเรื่องของดูดไขมันหรือว่าการทำทรีทเมนต์อื่นๆเงี้ยค่ะ ก็ลองแวะเข้ามาดูปรึกษาดูก่อนได้ค่ะ ที่คลินิกคุณหมอลูกหนูค่ะค่ะ